ว่า้าบ่หากระไรพี่น้องไงเนาะ<อ>แต่เพิ่นบอไปเลยแบบนั่งยังอยู่เพื่อนในชื่อนี่ยแมีดา,มาไมา่ไออ่าเอาขี้ข้านถ้าแต่คนมาช่วยเรือไปชน,น,<อ>น,นะีนที่จริงกกอ่าเข้าไปตะลเคะแบบนี้แหละเนาะเรื่องเชื่อนี่อันที่พี่น้องเห็นว่นนาเพณนั่งนั่งอยู่เพื่อนน่ะคือเขานัดเนะไมรีดบร<อ>้อยแล้วให้เพิ่นข้นนั่งอยู่เพื่อนแล้วเนาะ บายดีะสวัสด,ดีเดอ้อผมเป็นพี่น้องเบสสกุสุคนบว่าสิป็นพี่น้องทังฝังลาวหรือว่าสิป็นพี่น้องทางพังไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบสสกุลสุคนเข้สขขาสู่ซ่องของบัจิตคือเก้าพอพี่น้องเลยกาเมื่อนี้พอพ,พี่น้องบาจิตรหนสิภาพผมเป็นพี่น้องเนาะไปอยู่ที่บ้านดรงต,รงต,รงตรงะเบงก็คือนะอันสิไปหาครอบครัวของเอ้ยน้อยพอพี่น้องเลยกาพูดีว่ามีทางผู้ใหญ่จะดีเนาะพอพี่น้องอันเป็นได้ ผางเงินมาให้บรเซนเป็นสะพานบุญให้เพินเนเพนเ่นให้บรเซนเพิ่นไปมอบให้อนะทั้งเอื่อเพิ่นนะะพ่อพี่น้องเยอยกะบริิตกาดีใจไร้ลายเนาะกะถือการนี้นะพ่อพี่น้องเอยกะไปน้ากันกับมาเขาบรเซนบอต้าเพนนีพ่อนนพี่น้องมันนี่ก็ได้ยังไงก็ต้องการขอบคุณคุณพูนยังใจดีไร้ลายเด้อก็ขอให เพืนเน่อนนอนอยู่ดีมีแฮงเด้อคุมเจ็บจะได้คุมไข่จะมีาัฒนาสิ่งใดก็คห้ได้จริงนั่นเด้อซาถูกเนาะกะโอเคเนาะพ่อพี่น้องกับเดี๋ยวบอจิตนสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปที่ตามห้องสมุน้ำกันได้พ่อพี่น้องเอยกับวันนี้เนาะกับคือยินยินข่าว่ไอ่เตียงเพื่อนกัคือสีอาา่เดินทางไปมอบอ้านเขาสานอาหารแห้งให้กับภูกัวของเพืออพ่อนนานาพ่อพี่น้อง บูหูว่าชิไ,ด,ได้ไปพบไปพ่อพก,กันหรือว่านาอพี่น้องเนาะก็ไปติดตามหับสนมองกันเด้เนาะพอพี่น้องเนาะโอเค น้องพ่อพี่น้องบ๊อจิตกะมาฮออเทอนเพื่อนเป็นที่ห้อยแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะก็คือเพื่อนเพื่อนอยู่ทางนั่นเนาะพ่อพี่น้องก็คือทางนี่กะคือไอเตียงเพื่อนไอเตียงเพื่อนกัมาเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเลยกะอ่าพากันมาพร้อมกันนี่แหละเนาะกับอนาบ๊อจิตกะแต่ว่าของของเพื่อนนี่หลายหลายเนาะพ่อพี่น้องของที่ว่าไอเพื่อนชื่อมาอาณาให้กับอนาพ่อพี่น้องนะพ่อพี่น้องเลยก็หลายคนเนาะ กะคือสี่ประมาณนี้แหละพอพี่น้องเดี๋ยวบรจิตต์นะสี่เข้าไปถ้ายสบายดีกับทีมงานนี่กะเข้าไปสบายดีกับไอเตียงเพิ่นเนาะโดยอเด้อดยอเด้อสบายดีสบายดีโดยอเด้อเด้อเดยอเด้อมาหน่อยเนาะมาช่วยเดือเพิ่นเนาะเราเข้ามาให้เพิ่นนี่แหละเห็นน้ำมันช่องผู้ใหญ่ผ่าเห็นน้ำช่องวัตตาเพิ่นเนาะ เป็นขาดข่าวขาดน้ำบ่แม่นแนนตั้งขาดหลายทิ้งลายอย่างอยู่ขาดทุกอย่างเลยบ่ดแน่นแน่นคือไอ้เด็กอย่างเงี้ยเมื่อท่านเคยมาบ่บ่เคยมาคือโอ้ยก็มีแต่ผู้ใหญ่เผู้นิ่งในช่องมระต่าก็เลยให้ตะเตียงแก้เข่ามาให้โอ้มัน เข้าไงาชอบผู้แหลกเนาะออ่าก็ดีเน้อพี่น้องเนาะที่ครึ่งปีเราได้พ้นภัยกันนะเดี๋ยวทั่งเลยเพื่อนน้องบุญเดชอะไรพี่น้อยโดยโดยโดยก็ตอนนี้ทั้งเอ้ยเพื่อนกับยังมาทันมาหน่อยเนาะแมนเพื่อนจักไปทีไหนไปปลูกมันบอกี่น้อย่างเนาะทำยันไก่เพื่อนไปปลูกมันอ๋อโด้อดยังให้เพื่อนไปตามอยู่โอ้มันปลูกอย่างนั้นถึงแบบเท่าทุ่นทุ่นบอกกับเพื่อนกับไปหาอยู่หากินแน่นอนเนาะอ๋อโดยเลยก็่าถ้าบ่หาก็บ่ได้พี่น้องเไยเนาะแต่เพื่อนบ่ไปเลยแบบนั่งยังอยู่เพื่อนนี่ คือในการมีดาบ่าเอาขี้ข้านถ่ายแต่คนมาช่วยเรือไพราะฉะนั้นที่จริงก็เอาไปตะลเคศแบบนี้แหละเนาะเรืงเทื่ยนี่อันที่พี่น้องเห็นปลาเพิ่นนั่งนั่งอยู่เพื่อนน่ะคือเขานัดเนยมาเรียบร้อยแล้วให้เพิ่นขึ้นนั่งอยู่ตึงเพื่อนแล้วเนาะบางคนอาจจะมีคอมเมนต์ว่าโอ้ยขี้ข้านนั่งถ่าแต่เพื่อนแต่โบเฮ็ด จะมาหากินยังถ่ายแต่ใครกนไปช่วยนะพี่น้องเพื่อนไปแต่ว่าเขาโทรนัดโทร่นแน่เพื่อนมานั่งถ่ายเพื่อนเนาะเพื่อนจะเขาเพื่อนเขาเที่ยบร้อยเขาจะโจ้เฮโรนนะเนี่ยจะเปิดร้องไปแล้วเนา่ได้ อ่าโทพท์เพื่อนนะครับวันี้เรากับบริษัทเพื่อนกับมากับปเจออีกเดี๋ยวมีก็คือสี่ประมาณนี้เนาะสโน๊กถ้าเพื่อนมากกว่านอะเดี๋ยวดยวเดียตอนนี้บางที่ก็คือสได้เข้าไปหาเพื่อนเนาะกําลังจะที่ว่าทั้งไอเตียงเน่มาต้าเพื่อนแล้วก็ทั้งบาร์เซียนเพื่อนเนาะพื่อ่น้องได้มอบเงินให้กับมาครอบครัวของเอ้ยเพื่อนแล้วก็ทั้งไอเตียงเพื่อนได้มอบเขามอบน้ำ กับเพิ่นเนาะแล้วก็จัดงานอ่าเป่าเค้กวันเกิดให้กับอ่าผู้ใหญ่ใจดีอ่าคือทางอ่าบ่อน่บ่เตียงเนาะบ่เตียงนี่ก็อ่าบ่ตาเพิ่นนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจอ่าหลายบ่ิก็ได้ก็สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องกตอนนี้เพิ่นก็อยู่งเฮือนด้แลเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อยู่อยู่เฮือนนี่แหละเนาะกตอหน้าบ่จิตย่อเข้าย่อนําให้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องกเฮือนของเพิ่นก็ฮักเนาะบางนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะฮักเนาะบางนี่เนาะ โดยเข่าไหลเนาะพ่อพี่น้องเนาะเข่าไหลกับฮักตอนดี่บอจิตว่ามาย่อเข่าให้เพิ่นนะโดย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 โอ้อยู่เฮือนด้ยสบายดีเด้อสบายดีโดยเป็นยังไงเอาไว้รีบร้อยแล้วบ่โอ้ข่อยสารเจ๊าะชอบเือจนฮัก๊าะชอบข่อยสารหาหาชอบเนาะโดยโดยโดยแกคืออ่าลูกลูกลูกวัดเด่นเนาะ โดยยังผู้นึงยังอีกผู้นึงเกี่ยวข้าเลยเกี่ยวเข้านี่คืออันน่ะยังจักปีคนน่ะ10ปี10ปีบ่โอ้ก็คือสิอ่ใหญ่เติบได้แล้วเนาะผู้หญิงบ่ผู้ชายผู้ชายเนาะโดๆก็คือตอนนั้นกนพ่อพี่น้องบ่ิมากอ่าบ่เห็นอันน่ะทงทงผัวเอ้ยเนาะโดๆก็คือทงเอออ้ายชื่อดชื่อุยชื่อุยโดยออายุเท่าไหร่ด้29ปี29ปีเนาะพ่อพี่น้อง กะอันนี้คือจะเป็นลูกเต้าเนาะอันนี้ว่าที่ว่าพากันมาไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานกะอ่าเอาไปน้ำโบเอาลูกไปนี่ลูกไม่ได้หายบ่่บอไม่บ่ได้สออีกกับดินแต่เพิ่นเลยดินไผ่ดินมันเนาะนี่ก็ได้ก็ย่ำกินข้าวแล้วก็จังกินผู้ใหญ่กินแล้วก็จังกินจับแมวอีกการน้องไหนชื่อว่าเนี่ยน้องไหนฮะบอกว่าน้อแมวชื่อปูนาสิลูกปูนาโอ้จักปีได้หนิหาปีหาปีบ่แต่ทั้งนี้ได้ส่ะจักปีได้หนิ 3ปี5พู้นั่น3พู้นนั่นได้ค่ะนี่7ปี7ปีเนาะโอ้เนาะพี่น้องก็เด็กน้อยนี่ก็ได้เนาะก็คืออ่ายังหัวเพียงหัวําะพ่อพี่น้องมาก็เป็นจังได๋ก็ทางง่ายเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเาก็อ่ากเนาะ แต่พี่ได้คดคดทานบ่ดูนี่ังไบ่แบกแบกลังหัวแบกแบกแบกลังหัวแม้แล้วเออแบกลังหัวนี่คือรับจ้างบ่รับจ้างเหมือนนี่มื่อสี่สิบพันมื่อสี่สิบพันไปคู่มือบ่ ไปกูเม oh, oh, kind of ื่อโอ้ด ouais, ูดูดูบ้านนี่ก no ็ไม่ได้อยู่หัดเพื่อนอยู่ใค่อำไม่ได้อยู่ไปสับ nhà บ้านโอ้กะเอ้ยกะไปคือกันบ่ไปมื่อไหร่ไปหมดเลยมื่อไหร่หันบ่มีไคอยู่โอ้กะหู้อยู่ว่าว่าทางผู้ใหญ่เพื่อนสิมาซอยมื่อไหร่บ่บ่หู้บ่้แค่จะมาพากันไปหมดโดยดูดดูคุณแนวคิดว่าสิเอาเบอร์น้ำนองนะจะมที่โตมาหาน้องก็เลยไม่ได้สนใจยังกตบไ่ได้หู้เลย คนนี oh, body, no? okay. part, ้ออกมากินข้าวเพนเมื่อได้เคยเขาเจ้ามาเอามากับ่ฮู้เลยเนาะพวกนี้เพิ่นบ่ได้โทรบอกไปผู้มือเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือเฮ็ดเวียเฮ็ดงานเนาะกะมื้อนี้เนาะกะดีใจดีใจหลายเนาะมื้อนี้เนาะโดยบเทศอ่บกมานํานาอันอ้เพิ่นน่นะพ่อพี่น้องก็ได้เบกข้าวเบกน้ําเพิ่นเนาะก็ด้ก็ยินดีคับอ่าครอบครัวของเอ้ยอ้เพิ่นเนาะที่ว่าได้รับการช่เหือจากผู้ใหญ่เพิ่นเนา ก็อบบ่าว่าแ้กก็เป็นเมือ่อวันเกิดงเงนาะมื่อ <c ười> วันเกิดอ่าทุกอย่าจดีเนาะแต่คือทางบอร์เซนกับบอรตาเพื่อนนะพ่อพี่น้องเอกก็อ่าเป็นคนเดียวกันเนาะไม่น้อย <c ười> ที่วา่าเพื่อนๆมาผ่านผ่านบอรตาพร้อเนาะก็ผ่านทางไอ้เตียงพร้อมพ่อพี่น้องเอยให้มามอบแห่งกาครอบครัวของไอ้เนาะ จังเล่ก็คือว่าในก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าใค้สร้างอีหยังก็ให้ได้อันนั้นเด้อขอให้เพิ่อนลำรวยกว่าเก่าขอเลยอย่าเจ็บอย่าใครก็ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งฮนแหละโดยสุขสันต์วันเกิดเนาะว่าอะ้รก็ได้โอ้ยแฮปปี้เบอร์ดีเนาะอืแต่เป็นจังได่น้องไหนฮะใส่บเค้กน่ะกินเสร็จอยู่บ่บ่เพิ่นแซ่โอ้ โดยโดยโดยก็มีทั้งนะเอาว่าได้ก็ขอบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่จดีทั้งเบาเบาเซนพ่อมเนาะเซนพ่อมแล้วก็ทั้งเบ้าตาพ่อมแล้วก็ทั้งเนาะเตียงพ่อโดยมันนี่กับบอยจิตกับมาความยินดีน้ำเนาะที่ว่าก็เคยได้ย่บ่เขาหลายชั่นนี้เคยได้จักเถื่อบ่ก็โดนเถื่อแบบว่ากะกะกินโดนจำใดนะไกับคนเลยดำหน้าคนเลยประมาณนั้นบ่ เขาที่ว่าไปซอยเพิ่นกันยันสิบบได้กินสิเอาไว้จมไปดำง่ายโอ้แม่แน่แม่แน่แม่แน่เนาะเอาขึ้นมากะไว้นี้ตะกี้เนาะไว้นี่เนาะเพื่อนกะฮักเนาะพ่อพี่น้องเนาะนั่นกะอ้ดีใจละดีใจนะเพื่อนก็เป็นใจเล่นเรื่องเฮือเรื่องซานนี่ไม่บ่มีบ่เดินนี่เลยบุมีกั๊บ่มีเงินซื่อบ่มีเงินซื้อบ่เขาแก่เจ้าก็ขายแพงโตละสาวสามสอก็คือเฮานี่อ่ยไปเสร็จน่ะไม่8ปอก8ป็ดปูกะ ไปซื้อไม่เศษเขากะได้หลดแหละสองแสนกะได้ oh. ไปขอซื้อระเพิ่แบบไม่เศษกระจอบปปะนะ oh. แบบนี้แบบเนี้ยกระจอบะทางเขาที่หาดีๆมันกะมันแพงตัวราชาสามสิบแล้วบ่มีวินญาณชื่อนะเช้ากันค่ะวันหยได้เช้าดีๆกะมันกระแพงอีกก็คือเรื่องไม่เรื่องไม่เรื่องโตนี่ของเจ้าของบ่มีเนาะมีื คนว่าเสากรมธรรมดาในก็เสาละห้าสิบพันเพื่อนขาโดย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 อ๋อบุป็นงยังบเป็นงยังขอกันข้างในนอกกับผ้ากันนอนอยู่นี่ที่หาบุคนนอนอยู่นี่เนาะโดยลูกๆนอนนี่คืนโอ้ใหญ่ที่จะไฟออกไปหันโดยแกเป็นยังไงยังไงยังที่ข่าไปอยู่บ่เดี๋ยวมาอีกคนมาเนี่ยไม่ได้ข่าวเลยปั่นจะผลจะผลยังเลิกแล้วไ่จักโอ้ก็เป็นเห็ดหัวแบบเลยเห็ดหัวเห็ดหัวอ้อมสวนมันโอ้เห็ดหัวอ้อมสวนมันเนาะ กะรับจ้างวันละสี่สิบพันเนะาะกะพาดูพาเต่าไปเนาะพ่อพี่น้องเอ,อ้กะลูกอ่าก็ยังในน้อยเนาะนี่กัไเลเป็นหัวเป็นหัวซั้นเนาะพ่อพี่น้องกะรมันนี่กะรทางไอ้เพิ่นก็ซื้อในข้าวสารแล้วกัผ้าหม่มพื้นนอนมาพร้อมนเนาะน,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 นี่กะขนมน้ำเนยเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย,ยกะถือว่าเพิ่นกัได้ครับอ่าการช่วยเหลือมันนี่กะหลายพอสมควรเนาะ หลายพอสมควรดีใจเว้าจนบ่ออกว่าจะโดยกะมื้อืนนี่ยังสิไปอีกบ่ไปไปอยู่เนาะโดยไปโดยว่าสิบ่ไป่ได้ซั่นว่าสิบ่ไปไปคือเก่าเนาะดีแล้วดีแล้วเนาะก็หาไว้เนาะหาเงินไว้หาไว้แบบไว้ได้เลยนุ่นไว้ไเลยค่ําไปออไปแล้บ่มีไผอยู่เฮือนบ่บัดนี้บ่มีอ้าวเเข้าเน้ํานี่ด้เนาะ เพื่อจะให้เด็กหน่อยอยู่โอ้แม่เนี่ยแม่เนี่ยเด็กหน่อยอยู่เด็กหน่อยอยู่กับเบิ้งเด้อผู้ใดเป็นคนจูไพ่ตัวนะโอ้ระวังระวังเด็กหน่อยอยู่เพื่อนเนาะกับย่านอยู่เด็กหนอพอผีน้องเนาะโอ้ตัวนังกับยังว่าอ่าไพ่ไม่บ่ไพ่ไม่มุ่งเนาะไพ่ไม่เพื่อนคู่เด็กหนอดักไพ่นีู่หมดเลยฮะดูดูดูพอกับเป็นยังได้อาเรื่องลูกเรื่องเต้านี่ ยังสิอันมีอยู่บ่หรือว่าพอก่อนบ่ได้เด้โอ้หลายคนเนาะเป็นจังได๋ลําบากบ่แม่นๆลําบากอีหลีเนาะบากเลงลูกอๆๆคือแน่นี่แหละพอพี่น้องเอ้ยก็มากะ ดีมุกดีใจเนาะบ่จิ้กเว๋าอย่างกับโบมาจักเนี่ยอะไรแม่เนี่ยมาจักคนคำชิว่าจักคำชิวยอวยพรเพิ่นโอ้ยเก๋อวยพรเพิ่นเนาะก็เนาะดีใจหนึ่งสองกาเป็นจังไงเคยเห็นว่าไอเตียงเคยเห็นไอเตียงอยู่เ่าเคยเห็นเบาเตียงโทรศัพท์คนไปสวยเรือว่ามีแต่พระบรรณาว่าเออมาสอยคอยเนี่ยก็ว่าทางพิวว่าถึงหยาดมีตะพาบรรณาในใจนี่แหละโบคือโบคิดโบคิดว่าเพิ่นสิม่ามืัอนี่ฮะนะ คนแบาเป็นยังได้เบิรงในโทรศัพท์กับตัวจริงก็ได้เหรอเออตัวจริงก็ร้อยโดยโดยโดยอะเพิ่นกะทั้งโลทั้งกายได้ใจเนาะเพิ่นกะเนาะทั้งมีน้ำจิตน้ำใจเพิ่นมาสวยเลือโดยกะ คือว่าเนี่ยน้องพ่อพี่น uh> ้องอ่ามีใจก็ต้องกราบขอบุญขอบุณอ่าสะพานบุญเนาะทุกๆคนเนาะที่ว่าเขามาใจหมดทุกคนนะแล้วให้เพิ่นยูดีม่แหงหมดชูทุกคนนะแล้วก็จะให้มีเจ็บมีไข่ก็ใหายังก็ให้ได้อนัตนเดลยโดยแต่คือเมื่อนี้เนี่ยคือต้องอานา บอไปก็คือชได้แปลงเพือนก่อนเนาะเหื่อยหะเนามาซอยันอีก็โดยโดยโดต้องเป็นเพือนก่อนเนาะเพราะว่ากำป้าไ้แบบนี้เลยนี่คือซีอการนักเติบตีเลยเนาะพ่อพี่น้องแต่เป็นจังไ้หลังจากที่วามาจะพูดถึงภากสินกินข้าวกินนนะบอกินแล้วขายังตะเพิ่นบัดียังอ๋อพาลูกพาเต่ากินกับยังวันนี้กินแกงเห็ดยี่ปุ่นแกงเห็ดบอโอ้กโ ก็มีบางมือบางเทื่ออยู่ว่าที่ว่าพาลูกพาเตาอดข้าวอดน้ํมีมีบ่โอ้มือหาบ่ทันกมีโๆๆพอบ่ได้กินกับแม่ไกินกับลูกบ่กินกมีแบบนั้นกดิโอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเนาะ่้กะก็คือผู้ใหญ่ลผู้ใหญ่ยังว่าบ่มีกฮู้จักเนาะอดเนาะ เด็กน้อยเจ้าบ่มีให้อยากกินข้าวได้แม่อยากกินข้าวได้แม่กระซงสารลูกอะไรด้วยโ้วยด้ยก็เป็นจังไดงลงไหนฮะเวน่ามาดุเวน่าฮะล้ำบาบ่โดยสิล้ำบาแห้งบ่โดยสิเด็กน้อยก็คือยังบ่ทันมีไปมาสัมภาษณ์เนาะเด็กน้อยเนี้ยแล้ยังบ่ลึกยังบ่มีไปมาสัมภาษณ์กัะเทอแล้วเขาบ่มือเอายนะมากก็คือมีแต่อื้อเนาะ เออถ้าง่ายนี่งงคือไปเฮ็ดเวียกตลอดเนาะแต่วางอันคนอันพวกอันเบาแอามาอันสะพัดวางหันกับเพิ่นก็ไปอยู่กับล<อ>ูกอยู่โดยโดยโดย,โดย,โดยกับไปทั้งนี้เพิ่นกับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงนานเนาะไปน้องเนาะกับวบ่าจะหาเลี้ยงซีบเนาะเแน่นแน่นเจ้าของเลี้ยงไปวันวันก็คืคอหาเฮ็ดเขา,เนานอย่างสำนี่เนะาะสำบูเฮ็ดแห่งกระเตกเนาะเพื่อนว่าเฮ็ดก็ได้กินเพื่อนก็ได้กินนีอยู่บ่ได้อันนี้อยู่บ่ได้แม่นแน่ คือเรื่องเพื่อนเรื่องชาติเป็นไรอยากได้ไหมเนี่บ่อยากได้โอ้ยเนาะก็อยากได้อยู่เนาะพอไปเนาะโอ้แต่กะคือบ่ายเนาะเรื่องกนเข้าหาเงินหาข้ามมาบัดพอตะซื้อข่าวซื้อน้ำเนาะโอ้กับอีกอย่างกือลูกเต้าเพ่นกลายนะพอไปน้องเลยทำสีเก็บเงินอ่ามาซื้อผัดว่าอ่าเรื่องข่าวแบซื้อข่าวพ่อมแน่แบบนี้เนาะอ๋อ อาการนักก็คือเข่าเนี่แหลยเบ็นคนขาทั้งเข่าเนาะก็มีทางป่ากระป๋องพมเนาะเพราะพี่น้องเนาะแต่ทางไอเป็นซื้อมามาหนี้ก็ยินโดยมีไข่แล้วก็ม,ม,วกมีขนมมีนมแต่ทางบาตาเพิ่นก็ซื้อนเสือไม่มาใหา้บ่อสโอ้แม่พ่นว่าวมันนั่นนะเด้ผู้อันผู้น้อยผู้อันเอืออนน้อยผู้น้องอแม่เขาจะได้ชุดกีฬาด้แบบเอ่ยน,นี้แบบ บ่ตาเราเห็นยังได้แบบนี้บอลลูเดี๋ยวบ่าวมาบ่าวยื้อให้เด้อเป็นขอบใจเด้อร์นะบ่าวยื้อมาให้ไฮแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็ว่าอยากได้เกิบแล้วเพื่อนก็ซื้อมาให้มัดคู่คนโอ้ด้วยด้วยอ้อหนุ่มหล่ขอบใจเด้อดูขอบใจเด้อวันนั้นไมขอบใจผู้หญิงใจดีเด้อเถอะอย่าอมเล็กเฮีอย่าอมอย่าอมเนาะด้วยด้ยกลายเป็นจังได้อ่านกับมีเนแนวอย่างว่าน้ำผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าอาช่วยเดือกอบช่วยเดือกอบกัวของไอ้บ่ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดี อันอันถ hey, okay, okay, okay. ูกๆคนเนาะที่ว่าช่วยเดือพราพราของง่ายเนาะแต่จะได้มีเนี่ยอย่างว่าน้ำเพลนเน่เหมือาว่อว่อว่อดีใจแห้งเลยว่าดีใจหลายดูดโดูดูแต่ดีใจเนาะก็เนาะเาก็เกิดมาหนึ่งเคยเคยมีแบบนี้อยู่บ่บ่เคยบ่เคยบ่แล้วก็ซึ่งเนาะว่าแล้วกับอันเราบ่มีอย่างตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะ มีแต่นำใจว่าขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งอะไรแล้ขออย่าให้เจ็บให้ไข้มีขอให้ลำให้ด้วยขอให้มีไปมัวนาแล้วนอย่ามีลุกมีจมขอให้ซุ้งๆไปมัวนาโนยอันนี้คือเฮาสิ่งที่เฮาให้เพิ่นได้เนาะแม่นแน่แน่แน่คือเพิ่นเนี่ยซอยเฮามาเนาะมันกแต่ขอให้กลับคืนอนนะเพิ่นตัวเดิมกว่าเก่าคือมีความหมายเนาะมีความหมายกับอนาคตครอบครัวของเฮาหลายเนาะโนยเนาะแบบโนยแม่นอยู่เลย คือเพื่อเพื่อนสีหาอาคองหาเขาน้าซ้ำปลาได้ขนาดนี้ก็ต้องใส่เวลาเนาะบางครั้งบางครั้งกับโบได้ฮอตทำนี่ทำนี้บอกนาะพอพี่น้องเอ้ก็แนวนี้แล้เนาะพ่อพี่น้องกะมีแต่ว่าบัจิตกะอนอาช่วยยังก็ได้บหลายเนาะแต่มีแต่ว่าเปลี่ยนกระดังแกใแห้ครอบครัวของอ้ายเนาะแล้วกับน้องๆนี่แหละมก็ด็กงหน่อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือให้สู่ต่อไปแห้ได้ เบิ้งไหนกินเอออย่างังน่ะโอ้กินเค้กบ่เบิ้งอะไรบ่เค้กน่ะโอ้น้อกี่ยวขาโอ้เนาะพอพี่น้องอะไรก็คือเมื่อนี่ก็คืออ่า จุดเค้กเนาะจุดเค้กอวยพรนะพ่อพี่น้องเองอ่อพรให้เพิ่นอยู่ดีมีหฮงวันเกิดของคลโดยโดยโดยเพิ่นเข้มแข็งขอห้สุขภาพเข้มแข็งขอใหายยุ่ดีเป็นสุกมแล้วยามียังเข้ามาไก่โตเพิ่นโดยกับพุ่นแรกเนาะกับมีโอกาสมันนี่ก็ได้เนาะมีโอกาสกับคุณเชียเดี๋ยวบันจีกแกยังสชีเข้ามาหาอีกรอบเนาะแต่ว่าจากนี่ไปหาพุ่นไก่บ่เดืองนะเห็นเืียงบนเห็นเบียงนะ ไก่เติบไก่เติบบ okay. ่อ er. oh. oh. so. ๋อ anyway. uh, so ้ค uh, so ือสี Or, so ่นน uh, oh, ี okay. so, ่แหละพ่อพี่น้องเลยก็พอดีว่าอบุ๋มมีเบอร์เนาะบุ๋มมีเบอร์กับมาเฟซเพิ่นเออโทรมาหาทางเฟซเพิ่นก็ได้กันว่ะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันหาเป็นเพื่อนได้โทรบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องด้ยแต่เพื่อนเน่มีโอกาสเนาะมีโอกาสก็เข้ามาหาครอบครัวเนาะก็น้องหน้าผู้นั้นระวังโตเครืองเด้อน้องหน้าเด้อมาแม่ลู้มาพี่ก่อนมามาพี่ก่อน หามาหาบ่าวเลยวะดูมันตัวพี่กอนเนาะตัวพี่น้องเลยอยู่กันไอซี่เลยก็กลางคทำกลางคืนมาหนิห่อนบ่ห่อนห่อนบ่ได้ตำตำแบบนี้เนาะอือกะขึอนนี่คือเจ้าบ่เป็นคนเห็ดเองเหลยเห็ดเองเนาะอืออะไรกะยาหวานอ่รอบนี้ก็คือสีเป็นอ่าอันนี้ก็ตอกสางตอกตะบูขึ้นไม้เนาะ ที่ตั้งสิเฮ็ดใหม่ที่5เอื้อยหาน้องมายกซอยโดยๆๆๆอ๋อสันๆก็คือสิประมาณนี้แหละซะเนาะจังได๋ก็ขอเป็นกําลังใจให้ครอบครัวของอ้ายเอ้ยสู่ต่อไปเด้อเนาะโดยๆๆจังได๋ก็ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อเนาะก็คือกันเด้อขอให้สุขภาพขแงเด้อให้อยู่ดีมแงไปสก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อโดยซาถือเนาะก็โอเคเนาะจ้าจ้สดีเด้อเนาะสดีอ้าวน้องดามายังนี่ เหมือนยังนี่บ่เหมือนยังปากเมืองได้ปากน่ะกินเชะบ่แซ่บบ่น้องไหนฮะเซ่บบ่แซ่บอันนี้เมืองเขาได้่น้องไหนสบายดีฮะสบายดีนนุ่มสบายดีดูสบายดีเนาะชื่อว่าอะไรนี่หมูบ่หมูเพิ่มโอ้เนาะพ่อพี่น้องกอยู่จันอยู่กันยังซี่แดเนาะเดี๋ยวบันจินทร์เกิดขึ้นซีแดขอตัวลงเนี่ยอ้าลงลงไหนลงกันลงไหน น้องก้อนเนาะพี่น้องกับบันไดของเพื่อนเนาะนี่ก็ได้บันไดเฮือนของเพื่อนกับขั้นเดียวเนาะพี่น้องนี่ก็ได้เนาะว่าแตก็เฮือนต่ำในขนะพ่อพี่น้องสตสะานเพื่อนแซนด์แป้นของเพื่อนก็คืออ่าสีประมาณนี้แหละแต่ว่ามืนอนี่เพื่อนก็คือสีได้นะถ้ากันนะนะ่ะเห็ดอันน่ะเฮือนเพื่อนอย่หเนาะฮักบุ่มเนอะต่นว่าจากาิกกับตกใจเพื่อเลยพ่อพี่น้องตันนั้นก็ได้ เ <laughs> รียกได้ว่าอันยกเขากับขึ้นโดยๆๆแล้วว่าอ้าวมายกบ่หัวกันนะนําพ่อพี่น้องยกเขากับขึ้นเนาะพ่อพี่น้องพุ่นน่ะโดยๆๆก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่จกคือสิได้ขตัวเนาะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้ก็คือสิอะทงให้เียงเพิ่นก็คือสิได้เมื่อก่อนเนาะไอ้ีโเนาะบ่เียงก็สิขอตูเดินทางกลับก่อนมื้อนี้พี่น้องก็ถือว่าบ่ได้กลับอกเนาะก็สิไปเรียกต่อหั่นแหละเรียกต่อเนาะยังานี้อยู่อนึงก็สิเอาไปมอบให้ ครอบครัวอื่นอีกเดินไปดูเนาะจะไหนก็เดินทางปลอดภัยไอ้เดินดยนเดาเตียงกันหมอกควันแล้วก็มาเตียงกันแคปควันมันหนีไปกินไปต่ออีกเนาะโดยนเดินาะจะไดนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ้ดชุบผู้สุดคนนั่นแหละที่สามารที่สี่มับชมหรือว่าซ่องมาเตียงมาจีบมาแชนจะทีมงานมาสุขสุดคนแหละพี่น้องเนาะอ่าขอให้อยู่ดีมีเฮงเบิ้ดชุบผู้สุดคนพี่น้องเลยขอให้ร่ำให้รวยเนาะเดินแต่กูยังจะดีที่ซ่วยคือกันพี่น้องเลยที่ ได้เลยนะช่วยเหลือก็ซุปขึนยากเนี่ยตัวพวกอเหล้าเขาก็ขอให้ทุกท่านทุกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะโดยกเป็นสุขสุขกายซุปใจไปตลอดชีวิตรอนรับภานเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนพี่น้องเลยเนาะโดยไปก่อนพี่น้องครับก่อนโดยเดินทางบลอดแฝเดินทางบลอดแฝเด้อสวัสดีสวัสดีเนาะโดยโดยโดยโอเคเนาะพ่อพี่น้องกับทั้งไอ้เพิ่นก็ได้ขอเมื่อได้แหละพ่อพี่น้องเลยก็ตอนนี้เนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะก็คือทั้งนานบอจิกก็ได้เข้าไปอนะ ทักทายสบายดีครอบครัวของไอ้เอ้ยเพิ่อนนะพ่อพี่น้องเอ้ยกามาเมื่อนี้เนาะพ่อพี่น้องกัทางนาไอ้เตียงเพิ่นเนาะทางไอ้เตียงเพิ่อนกะทางอาบอเซนเนาะทางบอต้าเพิ่อนนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ได้โดยก็ได้เอาเงินให้เพิ่นมันน่อนนะพ่อพี่น้องเลนกะบที่อุ่นใจนะเพิ่นเนาะเพราะว่่าทางบอเตียงเนาะบอต้า พี่ซอยเดียเพิ่นมาไปซอยีเนาะแต่ก่อนเพ่ผมก็เอเพ่นห็ดวัวเห็ดส่วนนะแบบไปรับจ้างนะพมเป็นพี่น้องรับจ้างมาอยซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะบบดนี้เพิ่นก็คือสิมีข้าวมีน้ำกินได้หลายเดือนมีดอกไม้ด้วยดีใจนะเพิ่นเนาะด้วยวมทางกวาต้าเองกะมอบเงินให้เพิ่นพมเป็นพี่น้องไปเพื่อตั้งตนตั้งโต้เลยเนาะพมเป็นพี่น้องเพิ่นอยากได้อยากซื้อยังแบบไม่ชิงกิจกรเป็นขอเงินเพต่นก็ให้เงินซื้อเนาะพมเป็นพี่น้อง ก็คือเป็นอ่เมื่อนี้ก็เป็นมือวันเกิดของทางอ่าเมยน้อยเนาะโมดาเนาะเป็นเกวันเกิดของเพื่อนเมื่อวันที่สามสิบนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเกิดเกิดนะถือกับมือวันพุธเพื่อน่าอย่างไรก็ขอให้เพื่อนอยู่ดีไม่เฮงเนาะบดาแต่สุขสันต์วันเกิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะบเพื่อนอยู่ดีไม่เฮงเด้อเนาะแฮปปี้เบอร์เดย์เนาะแฮปปี้เบอร์เดย์เนาะก็เพื่อนหมดเลยก็คือเมื่อนี้กทางอ่าผู้ใหญ่ทางบมเสียนพ่อมเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือทาง ทางบ่ใส่งามมาเบิงนี่คับทางเอ้ยเบิ่พอมาเบิ่กือว่าอ่าสิมีเงินตั้งต้นตั้งโตอยู่เนาะบดนี้หลายคน็ช่วยกันคนเล็กน้อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เจดีอ่าที่ว่าเขามาหาทางบแสนให้บแสนแล้วกให้บตาทางไอ้เตียงเพิ่นเป็นอุ่นให้เนาะ งก็ควให้เพ uh, ่นจะดีม yeah, well ีเหงเด้อน yeah, ้มเจ็บจะได้วามไข่จะมีปัฒนาสิ่งใดก็ควรให้ได้สิ่งนั้นน้อซาโดนเนาะรวยเนาะสำหรับนี่กันโดยคือว่าตรงกับมือวันเกิดของแม่น้อยเพื่อนควรให้แม่น้อยเพื่นเนาะควรผ้พ่อสิ่งดีเนาะมีวุมสุกไ่สบายใจทั้งครอบครัวเนาะขอุนเนาะกขอบุขอบุญขอบคุณเด้อเนาะที อ่ามอบเงินให้กับลูกพร้อมเนาะเพื่อใส่ใจโดยๆทางแต่ละมือใส่น้ํมูกน้ํมันแหละพี่น้องแล้วก็เนาะให้เียเาว่า0เพิ่นนโดยไน้อยนะขอบคุณนะได้เด้อดีใจนี้คดีใจเนาะบ่ใ่เนาะโดย ก็คือสีประมาณนี่แหละเพ่อพี่น้องตอนนี้อะพจิตบลตาบอรเซียนเพื่อนก็คือจะได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านได้ละพ่อพี่น้องเลยเนาะเลยคำแล้วมุนี่กันเลยหลายคนพี่น้องมารวมกันมุนี่กันเนาะโดยสาธุเนาะเสนอเลยเนาะได้ขอเกล้าวเข้ามาสบายดีเลยสบายดีเนาะจะไหนกอควรพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสักู่สักคนเด้อท่านี้่พจิตกับมาทีมงานก็จะได้ขอตัวเมื่อเด้อพ่อพี่น้องเด้อขอกล่าเข้ามาสบายดี